แมตช์นี้ต้องห้ามพลาดกับกิจกรรมเชียร์หงส์ในศึกยูโรป้าลีกลุ้นรับ gift set ลิเวอร์พูลลิขสิทธิ์แท้ติดตามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
ถึงตอนนี้เราได้2ทีมแรกที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบตัดเชือกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะ แข่งกันอีก2คู่นะครับก็เกิดเหตุการณ์ ไม่คาดฝันเล็กๆน้อยๆนะครับคือเกมระหว่างบาร์เซโลนากับ PSG นะครับเป็นตอนนี้ เป็น PSG หรือปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเสือเหลืองที่เอาชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้นะครับพูดถึงคู่ระหว่างบาร์ซ่ากับ PSG นะฮะคู่นี้แหละมันแสดงให้เห็นว่า แชมเปี้ยนลีกนี่แม่งนะแม่งยาก และมันก็สามารถเกิดเหตุพลิกผันไม่คาดฝันขึ้นได้เนี่ยตลอดเวลา ย้อนกลับไปเกมแรกนะครับบาร์ซ่าบุกไปเชือด PSG เนี่ยถึงปารีสเลยทีเดียว นะชนะควักชัยชนะกลับออกมาด้วยสกอร์3-2 คิดง่ายๆบุกไปชนะเขากลับมาเล่นในบ้าน เสมอก็เข้ารอบแล้วแพ้ประตูเดียวก็ยังได้ต่อเวลายังได้ยิงจุดโทษนะครับที่สำคัญ เมื่อคืนนี้นะเจ้าถิ่นอย่างบาซ่า ขึ้นนำก่อนอีกต่างหากนะขึ้นนำก่อนอย่างรวดเร็วเลย10กว่านาที นำ 1-0 สกอร์รวมเป็น 4-2 ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นนะครับเมื่อกองหลังอย่างอาราโฮเนี่ย มาถูกใบแดงไล่ออกจากสนามบาซ่านำ 1-0 เหลือตัวผู้เล่น10คน ชิบหายเลยทีนี้บอล คุณภาพระดับ PSG คู่แข่งเหลือ10ตัวเขาสามารถที่จะบดเอาชนะได้สุดท้ายนะครับ บุก ขยี้4-1 คิริยันเอ็มบัปเป้เหมาคนเดียว2ดอก ชนะไปด้วยสกอร์รวม เท่าไหร่ 7-4 เข้ารอบรองชนะเลิศซะอย่างนั้น นะครับอีกคู่ก็เหมือนกัน นัดแรกตราหมีแอตมาดริด เอาชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 ผมดูอะนัด2ไม่น่าพลาดหรอกต่อให้ไปเยือนดอร์ทมุนด์เถอะเพราะว่า แอตมาดริดเนี่ยทีมของดิเอโกซิเมโอเน่เนี่ยเขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วเรื่องการเล่นแบบเน้นผล เรื่องการเล่นแบบรถบัสเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับแพ้ยาก ที่ไหนได้เมื่อคืนนี้ก็พลาดท่านะครับแพ้ดอร์ทมุนด์ด้วยสกอร์รวมนะครับตกรอบไปอีกก็รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้นะฮะเจอกันแล้ว1คู่ก็คือ PSG กับดอร์ทมุนด์คู่นี้จะมีทีมใดทีมหนึ่งผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศส่วนคืนนี้นะอีก2คู่ครับในรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่2แมนซิตี้กับ เรอัลมาดริดก็ยังไม่แน่นะแม้ว่าเรือใบสีฟ้าจะบุกไปเสมอกับทีมชุดขาวที่ซานติเอโกเบนาเบลเนี่ย3-3 กลับมาเล่นในบ้านเหมือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเล่นในบ้านฟอร์มการเล่นเหนือกว่า ก็น่าจะชนะได้แต่อย่าลืมมาดริดนี่คือผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเฉพาะเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านอะไรก็เกิดขึ้นได้ยังไม่แน่นะครับที่แมนซิตี้จะเข้าไปป้องกันแชมป์ได้ส่วน อาร์เซนอล <laughs> อาร์เซนอลนะฮะผมตั้งให้เป็นทีมสีหนาทปืนใหญ่ โอ้โห The Gunners นะครับช่วงนี้กำลังระส่ำเลยทีเดียว พูดถึงอาร์เซนอลแล้วเนี่ย มันสะท้อนนะฮะมันสะท้อนให้เห็นถึงความบ้าบอคอแตก ของเกมลูกหนังเหมือนกัน คือนับตั้งแต่ ปีใหม่เป็นต้นมา นับตั้งแต่ปี 2024 เนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคม 2024 อาร์เซนอลเนี่ยนะฮะ ทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ย คือทีมที่มีฟอร์มการเล่น ร้อนแรงและ คงเส้นคงวามากที่สุด ย้อนกลับไปก่อนเจอกับแอสตันวิลล่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาย้อนกลับไปก่อนนะครับอาร์เซนอลเนี่ย ลงเล่นไปทั้งหมด 11 นัดในพรีเมียร์ลีก ผลประกอบการคือชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 0 และไอ้ 1 ที่เสมอเนี่ย คือเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกบ้าน 11 นัดชนะ 10 เสมอ 1 ยิงได้ 38 ประตูโอ้โหยิงเละเทะยิงกระจุยกระจายเสียเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้น ไม่เคยเป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่งมันสะท้อนให้เห็นนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเกมรับเหนียวแน่นแข็งแกร่ง 11 นัดเสียแค่ 4 ประตู ค่าเฉลี่ยเนี่ยโอ้โห นัดหนึ่งเสียไม่ถึงครึ่งประตูอ่ะ เกมรับเหนียวแน่นเสียประตูยากมากเกมรุก 11 นัดยิง 30 กว่าลูกค่าเฉลี่ยคือนัดหนึ่งคุณกระทุ้งคู่แข่งได้ 3 ดอกอ่ะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น มันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ ก่อนที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าอาร์เซนอลคือทีมที่ มีฟอร์มการเล่นนะฮะมีมาตรฐานการเล่นที่สม่ำเสมอมีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่ง แพ้ยากผมไปดูอาร์เซนอลนะฮะที่อังกฤษ มีโอกาสหนึ่งนัดเกมที่เอาชนะลูตันนะครับไปนั่งอยู่หลังโกบน อัฒจันทร์ฝั่งเดอะคล็อกเอ็นนะครับ หลังโกที่เอมิเรตสเตเดียม เห็นเกมรับของอาร์เซนอลแล้วเนี่ยโอ้โหคู่เซนเตอร์แบ็กทั้งวิลเลียมซาลิบาทั้งกาเบรียลมากัลเญสเนี่ย ยืนตำแหน่งกันเหนียวแน่นแข็งแกร่งและเล่นกันเข้าขารู้ใจกลางสกรีนให้นะครับกองหลังก็ภาระก็เบาลงยืนตำแหน่งดีอ่านเกมขาดเข้าปะทะหนักหน่วงนะครับแม่นยำแทบจะไม่เปิดโอกาสให้กับคู่แข่งเนี่ยทำประตูเลยดาวิดรายางานสบาย ผมเห็นแล้วเนี่ยนึกถึงคำพูดของเซอร์เล็กฟูกูซันที่ผมเคยนำมา กล่าวไว้ตรงนี้นะฮะว่าเกมรุกช่วยให้คุณชนะ เกมรับช่วยให้คุณเป็นแชมป์ดูแล้วเนี่ยโอเคแม้ว่าโปรแกรมจะหนัก ก็ยังเชื่อว่าอาร์เซนอลจะ รักษานะครับมาตรฐานของตัวเองแล้วก็ที่สำคัญเมื่อฤดูกาลที่แล้ว พวกเขามีประสบการณ์นะครับมีบทเรียนอันเจ็บแสบนะมีบทเรียนอันแสบสันรูตูดมาแล้วคือมันหลุด นะครับในช่วงท้ายฤดูกาลแบบเนี้ย ผมย้อนกลับไปดูนะเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลเริ่มหลุด คือเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลพวกพี่ๆนำก่อน 2-0 แล้วอยู่ดีๆไปดู เกมช็อตไปถูกตีเสมอ นะครับเกือบแพ้ในเกมนั้น และหลังจากที่เสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 เนี่ย เครื่องพังเลย เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังนี่เป็นไงล่ะไอ้สัตว์ <laughs> ผมไปดูมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ไอ้สัตว์9 เมษายน แม่งช่วงสงกรานต์ช่วงก่อนสงกรานต์เหมือนกันเลย นะครับอยู่ดีๆอาร์เซนอลมาสะดุดเนี่ย ช่วงเดียวกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย แทบจะเดะๆเลยนะ คือ ไม่เข้าใจเหมือนกันบางทีแม่งก็ วิทยาศาสตร์แม่งก็อธิบายไม่ได้อยู่ดีๆนึกจะหลุดนึกจะสติแตกอยู่ดีๆนึกจะเครื่องพัง แม่งเกิดช่วงเดียวกันซะอย่างนั้น ย้อนกลับไปเกมกับ แอสตันวิลล่านะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมาแมนซิตี้เขาชิงจังหวะขึ้นนำจ่าฝูงก่อน นะครับเขาถล่มคู่แข่ง ขึ้นนำเป็นจ่าฝูง กดดัน ใส่ลิเวอร์พูลกับ อาร์เซนอลเนี่ย เล็กๆคือเป็นไฟบังคับให้ทั้งคู่เนี่ย ต้องเอาชนะคู่แข่งให้ได้ปรากฏคู่แรก พวกพี่ๆเขาพังพลาบคราบร่านไปก่อน นะฮะ ไปเจอ คริสตัลพาเลซ <laughs> พอคู่ที่สองถ้าอาร์เซนอลชนะแอสตันวิลล่าได้เนี่ย ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแซงแมนซิตี้คืนและจะทิ้งห่างลิเวอร์พูลเนี่ย3 แต้มบวกผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าเยอะพอสมควร เกมก็เป็นไปตามเชิงนะฮะอาร์เซนอลครองบอลบุกมากกว่าในครึ่งแรกและน่าจะ ขึ้นนำ 1-0 เฉพาะอย่างยิ่งจังหวะยิงแบบจ่อๆของเลอันโดร ทรอสซานะฮะโอ้ ประตูแม่งอย่างกว้างผู้รักษาประตูก็ขยับออกไปอยู่ทางซ้ายตัวเองทรอสซามีมุมให้ยิงเยอะแยะมากมาย เลือกยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูเอมี่มาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าซะอย่างนั้น <laughs> นี่แหละจังหวะนั้นนะผมดูเฮ้ย แปลกๆว่ะ ดวงมันแปลกๆว่ะคือโกแม่งโคตรกว้างอ่ะ มันยิงเฉือนๆมันยิงแบบ ให้มันบางกว่านี้นิดเดียวอ่ะบางกว่านี้สักเซนนึงอ่ะ ยังไงก็เข้าประตูยังไงก็ตุงตะข่าย ผู้รักษาประตูขยับออกไปทางซ้ายของตัวเองแล้วเปิดทางขวาเนี่ยโล่งโจ้งเลยแล้วทรอสซาเนี่ย นะฮะเข้าชาร์จระยะเผาขนตูดด้วย ไม่กี่หลาเอง มันไม่น่าพลาด ไม่ใช่ว่า super save ของเอมี่มาร์ติเนสนะเอมี่มาร์ติเนสมันขยับออกมาแล้วขยับออกมาทางซ้ายของตัวเองแล้ว บอลพุ่งมาหาเขา อย่างที่ผมบอก คิดในใจ มันแปลกๆว่ะ นะครึ่งหลังกลายเป็นหนังคนละม้วนซะอย่างนั้น นะครับกลายเป็นว่าแอสตันวิลล่าเล่นดีกว่าอาร์เซนอลบุกมากกว่าหาโอกาสทำประตูได้มากกว่าอาร์เซนอลพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันเหมือนแบบ เขาเรียก จิตใจสตินะฮะสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเฮ้ยกูเหนือกว่าคู่แข่งมาตลอดกูต้องชนะให้ได้แล้วอยู่ดีๆทำไมเกมกูเป็นรอง นะมันเกิดอาการแบบกดดัน กระวนกระวายทุรายทุรน นะครับวิตกกังวลนู่นนี่นั่นไปหมดกลายเป็นเกมพังเลย เป็นแอสตันวิลล่าเนี่ยคุมจังหวะได้นะครับคุมสถานการณ์ได้บุกมากกว่า และก็มาได้ประตูตอนนั้นนะผมยังคิดเลยเฮ้ย เราแอบเอาใจช่วยอยู่ไงเฮ้ย อาร์เตต้า ยอมรับความจริงเถอะเกมเนี้ย พวกมึงพังแล้วพวกมึงสติแตกต้องคุมอารมณ์ให้อยู่แล้วยอมเล่นเพื่อเสมอเอาแต้มหนึ่งดีกว่าคาบ้านเพราะว่าจริงๆมันไม่ต่างกัน0 แต้มกัน1แต้มมันไม่ต่างกันมากแต่ถ้าคุณแพ้คาบ้านหมายความว่าความมั่นใจของคุณจะถูกกระทืบแหลกสลายหมดเลย มันจะส่งผลต่อเนื่องนะฮะถ้าคุณแพ้คาบ้านเนี่ย ผมก็ภาวนาเฮ้ยอาร์เตต้า คุมอารมณ์ลูกทีมให้อยู่และเล่นเพื่อเสมอเอาแต้มหนึ่งก็ยังดีเพราะว่าตอนนั้นรูปเกมคุณเป็นรองหนักหน่วงเลยคุณจะโดนไม่โดนแหล่อยู่รอมร่อ สุดท้าย ไม่รอดจริงๆนะครับโดนจริงๆแถมไม่ได้โดนดอกเดียวโดน2ดอกไอ้สัตว์ คาบ้านเลยเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าความกดดันในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ย มันมีผลมหาศาลมากขนาดไหนนะครับบางคนแฟนบอลอาร์เซนอลบอกเนี่ยอาร์เตต้ามันคิดมากพี่ อยู่ดีๆไอ้ไคฮาแวร์ตเล่นหน้าเป้าอยู่ดีๆเอาลงมาเป็นมิดฟิลด์แล้วใส่กราเบรียลเชซุสไอ้กราเบรียลเชซุสนี่มันนับถือสากกระเบือเป็นแม่แบบอันนี้เรื่องจริง นะครับคือมันยิงประตูไม่เป็น นะครับเอากาเบรียลเชซุสไปปุ๊บจากเกมที่อาร์เซนอลแม่งยิงประตูไหลลื่นนัดละ2ลูกนัดละ3ลูก พอเชซุสลงไปมันจะเฉียวไปเฉียวมาตะกุกตะกักอยู่ตลอดยิงไม่ได้ซะอย่างนั้น นะครับ เฮ้ยคีวีออแบ็กซ้ายมันเล่นดีๆอยู่ไปเอาชินเซนโก้ลงมาชินเซนโก้ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเล่นพลาดนะครับหลายต่อหลายจังหวะ เกือบจะเสียประตูเพราะชินเซนโก้หลายจังหวะก็อาจจะเป็นได้ที่อยู่ดีๆอาร์เตต้าไปปรับ ทีมสมดุลมันเลยเสียไปนะครับแต่มันก็จำเป็นต้องปรับเพราะว่าอาร์เซนอลเจอโปรแกรมหนักกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์อ่ะอย่างคืนนี้ จะบุกไปเยือนถ้ำเสือนะครับด้วยเงื่อนไขว่าต้องชนะ เพียงสถานเดียวถ้าเสมอก็ต้องยิงจุดโทษ ถ้ากินกันไม่ลงใน120นาทีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยวันเสาร์ต้องบุกไปเยือนวูฟอีกเจอเกมหนักหน่วงตลอดนะครับและอย่างที่บอกเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็มาหลุดเอาในช่วงเวลาเดียวกันนี้คือช่วงสงกรานต์ มหาโหด คืนนี้ต้องเรียนตามตรงนะฮะอาร์เซนอลเป็นรองครับ ไปเจอกับพี่เสือ อาร์เซนอลเป็นรองนะครับแม้ว่าฤดูกาลนี้บาเยิร์นมิวนิกจะไม่เหมือนเดิม จะเสียแชมป์ บุนเดสลีกาให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วแต่ถ้าในฟุตบอลถ้วยใหญ่ยุโรป อย่าลืมนะฮะพี่เสือชื่อก็บอก เขี้ยวยาวลากดินแล้วเล่นในบ้านไม่พลาดง่ายๆที่สำคัญนะครับอีกจุดหนึ่งคือ อาร์เซนอลเนี่ย เจอกับบาเยิร์นได้ที่ไหนชิบหายที่นั่น เคยเจอกันที่บ้านของบาเยิร์นมิวนิกทั้งหมด6ครั้งนะครับอาร์เซนอลเคยชนะครั้งหนึ่งนะขอบอกนะฮะเคยบุกมาชนะครั้งหนึ่งแต่เป็นชัยชนะที่ไม่มีความหมายสักเท่าไหร่ตอนนั้นคือบุกมาชนะแต่สกอร์รวมมันแพ้นะครับเคยบุกมาเสมอได้ครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นบุกมาเสมอได้ก็ตกรอบอยู่ดีเพราะว่าไปแพ้บาเยิร์นคาบ้าน4ครั้งในรอบน็อกเอาท์ที่เจอกับบาเยิร์น ไม่เคยเอาชนะไม่เคยเขี่ยบาเยิร์นตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ได้เลย และเดี๋ยวคอยดูไอ้ที่เด็กปืนล้อๆกันเนี่ย ไม่เคยได้แชมป์อยู่แก๊งไหนหัวหน้าตายหมด แฮร์รี่เคน ระวังไว้ให้ดีๆผมดูแล้วเนี่ย อาร์เซนอลคืนนี้หนักนะฮะ และที่ ผลพวงต่อเนื่องจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือ ตอนนี้ กำลังสูญเสียความมั่นใจอย่างแรงกำลังกดดันพะวักพะวงไปหมด เล่นกับบาเยิร์นก็ต้องชนะ กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องบุกไปชนะหมาป่าวูฟให้ได้อีก นะครับคือพลาดไม่ได้แล้วเดี๋ยวแมนซิตี้แม่งชิงจังหวะเล่นเล่นก่อนอีกแม่งกดดันแม่งทิ้งไปอีก โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ พลาดท่าพลาดพลั้งแค่นัดเดียวเนี่ยเกมกับแอสตันวิลล่าเนี่ย แม่งเหมือนเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวแม่งเหมือน ผีเสื้อกระพือปีกก่อให้เกิดมรสุมพายุ นัดเดียวแพ้เนี่ยแค่นัดเดียวทั้งที่โชว์ฟอร์มดีมีมาตรฐาน มาตลอดนะฮะแพ้แค่นัดเดียวเนี่ยไม่น่าเชื่อ อาร์เซนอลพังพินาศเลย เพราะฉะนั้นคืนนี้สำคัญครับ ถ้าบุกไปเชือดพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกได้ถึงถิ่น มันจะ กระชากความมั่นใจกลับคืนมาเป็นกำลังใจให้กับ เดอะกูเนอร์สทุกบูเราเป็นกำลังใจให้กับ อาร์เซนอลนะครับ ใครเป็นเด็กนอนส่งกำลังใจไปช่วยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ <laughs>